เคเริ่มได้เลยครับ
ตั้งชื่อเรื่องว่ารอยมือปริศนาก็แล้วกันนะคะ
รอยมือปริศนาครับผม
คือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วอะค่ะ ก็อยู่กับแฟนเก่าเนาะเขาก็จะเป็นคนพวกเห็นพวกวิญญาณพวกสัมผัสได้แต่คือเขาแค่เห็นนะคะแต่เขาไม่สามารถ
อือฮึ
โต้ตอบสื่อสารได้นะแต่เขาเห็
ครับ
นเป็นตัวเป็นตนเลยแหละ
อืม
ว่าอันนี้คือวิญญาณอะไรเงี้ยนะคะแล้วมันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาอะเวลาที่เขาเห็นน่ะเขาจะไม่พูดแล้วเวลาเราถามอะเขาจะไม่ตอบเราจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วเราเป็นคนที่ก็ชอบถามเขาด้วยเนี่ยแหละค่ะมันเป็นเรื่องที่มาของเรื่องเนี้ย <chuckles> เพราะปากเราเป็นเหตุนี่แหละ
อะฮะ
ก็คือมีอยู่วันหนึ่งก็คือนั่งรถกันขับรถกลับบ้านน่ะค่ะช่วงนั้นน่าจะประมาณ โพล้เพล้แล้วค่ะ4โมง5โมง6โมงเย็นเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
กลับมาแล้วช่วงนั้นน่ะมันเป็นวันที่ฝนมันตกพรำๆอะค่ะตกพรำๆเนาะขับรถเก๋งมาแล้วก็
อืม
สังเกตว่าไอ้ตรงรถเก๋งอะมันก็จะมี เขาเรียกอะไรอะคะเกาะหยดน้ำเนาะเกาะตามกระจกรถอะค่ะ
อาๆๆครับๆ
ก็ขับมาเนาะแล้วก็ ด้วยความที่เราก็พูดเรื่องอะไรกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเนี่ยแหละเราก็ถามเห็นไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วช่วงจังหวะหนึ่งอะเขาเงียบ
ครับ
เรารู้แล้วว่าการที่เขาเงียบอะคือเขาเห็นอะไรแล้ว
เงียบนั่นคือเห็นแน่
ถูกต้องค่ะคือเขาเห็นแล้วเขาต้องสัมผัสอะไรได้แน่นอนน่ะค่ะ
ๆครับ
ก็ สักพักหนึ่งเขาก็พูดมาว่า ตัวเอง ตัวเองก็ลองหันไปดูข้างหลังดิ
เฮ้ย
มีเด็กอะเกาะกระจกเรามานะ <chuckles>
อา
คือจังหวะนั้นน่ะค่ะคือแบบ ขนลุกแล้วเงียบ เราเงียบทันทีเลยค่ะแบบเราก็ตกใจเนาะ
รถเดี๋ยวนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
รถเป็นรถอะไรครับรถเก๋งรถกระบะ
เป็นรถเก๋งรถเก๋ง Brio อะค่ะคันเล็กๆอะ
อ๋อ Brio ก็จะเป็น 5ประตูเนาะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
อื้อฮือระยะห่างจากกระจกหลังกับเบาะหน้านี่ไม่ค่อยเท่าไรนะ
มันก็จะมี ไม่ห่างกันเลยค่ะคุณผู้ฟังคือแบบ
เออๆ
ฮะเราได้ฟังฮะ จริงเหรอตัวเองจริงเขาเกาะตามหลังมาเนี่ยพอตัวเองพูดปุ๊บเขามาจากไหนไม่รู้อะเขากระโดดขึ้นมาเกาะเลยอะ
อืม เฮ้ย
เขาก็พูดอย่างเงี้ยแล้วแบบฮะจริงเหรอแล้วก็เงียบปากเลยค่ะจนถึงบ้านก็นั่งเงียบกันทั้งคู่อะค่ะจนถึงบ้าน
อืม <chuckles> ครับ
แล้วทีนี้ พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็เลยถามเขาว่า ตัวเองเขาไปยังก็ถามอย่างเงี้ยค่ะตัวเองเขาไปยัง
อา
เขาบอกอ๋อไปแล้วพอดีบ้านเราอะมีศาลพระภูมิเขาไม่กล้าเข้าหรอก
อ๋อ
พอถึงเขาก็จะทางเข้าบ้านเขาก็กระโดดออกแล้วว่าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ อืม
แล้วพอปรากฏว่าหลักฐานที่มันอยู่จริงๆอะค่ะ
ครับ
หนูก็คิดว่าเขาพูดเล่น
อะฮะ
จริงๆนะในความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะเอาจริงๆค่ะ
อะฮะ
คิดว่าเขาพูดเล่นคิดว่าแบบเขาแกล้งเราเขาเป็นคนขี้เล่นไงคะเขาเป็นคนชอบพูดเล่นพูดหยอกก็เลยคิดว่าเขาอะพูดเล่น
ครับ อื ม ครับ
พอลงมาดูรถจริงๆอะค่ะ ปรากฏว่ามันเป็นรอยมืออะค่ะ
เป็นรอยมือจริงๆ
รอยมือเล็กๆอะค่ะ ใช่เป็นรอยมือเล็กๆแล้วรูดลงอะค่ะรูดลงตั้งแต่ตรงต้นกระจกตรงที่มันมีไฟท้ายอะนึกออกไหมคะ
อื้อฮือ อะฮะๆ
รูดลงเป็นสองข้างอะค่ะสองรอยมือสองข้างของเด็กอะค่ะ
อ๋อคือ ลักษณะแบบเอามือแปะกระจกแล้วรูดลงอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็รูดลงอะค่ะเหมือนตกลงไปเหมือนเรากระโดดเกาะแล้วมันไหลลงไปอะค่ะเป็นรอยมือยาว
อาๆ อื้อฮือ
แล้วก็เลยแบบ ยังไม่เชื่ออีกนะคะก็เลยเอามือตัวเองอะค่ะไปเทียบดูอะ
ครับ
ปรากฏว่ามันเล็กกว่ามากอะค่ะ แล้วก็
อืม
เราก็คิดว่าแฟนแกล้งก็เอา ลายมือแฟนไปเทียบอีก
เออ
ก็ปรากฏว่าลายมือเขาก็ใหญ่รอยมือเขาก็ใหญ่กว่ามากอะค่ะ
เออแต่ก่อนหน้านั้นมีเด็กๆมาวิ่งเล่นใกล้ๆรถหรือมีลูกหลานอะไรอยู่แถวนั้นหรือเปล่าก่อนที่จะขับรถกลับออกมาได้เช็กไหมครับ
อ๋อ ตรงแถวนั้นไม่น่าจะมีอะค่ะเพราะว่าเราไปจอดค่อนข้างจะหน้าที่ทำงานเราเลยอะ
หน้าที่ทำงานอาๆๆคงจะบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไม่ได้แน่ๆ
หน้าที่ทำงานเราเลยแล้วใช่ อืแถวนั้นแล้วมันช่วงฝนตกด้วยไม่น่าจะมีเด็กอะค่ะเด็กมาวิ่งเล่นเด็กเล็กๆอะไม่น่าจะมีแล้วก็แถวๆนั้นก็มีแต่เด็กโตเด็กนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อะฮะ
ไม่น่าจะใช่เด็กเล็กๆแบบถ้ารอยมือถ้าเทียบอะน่าจะเป็นเด็กประมาณ5-6 ขวบอะค่ะไม่โตมากอะประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืมครับ
เป็นรอยมือรูดจริงๆทั้งครบทั้ง5นิ้วด้วยนะคะ
อะฮะแล้วก็เช็กที่บ้านไหมหลานๆหรือเปล่าเด็กๆหน้าบ้านแถวบ้านหรือเปล่า
ที่บ้านไม่มีเด็กค่ะ
เพราะว่า
ที่บ้านไม่มีเด็กเลย
อ๋อไม่มีเด็กด้วยเพราะว่าเห็นบอกว่า มาเพิ่งจะลงไปดูตอนที่ถึงบ้านแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เออแล้วก็แถวบ้านไม่มีเด็กด้วย
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมแล้วรอยมือเด็กนั้นมายังไง นะ
มายังไง
ฝากคุณผู้ฟัง
นั่นแหละค่ะสงสัย
ไปคิดกันดูนะครับ เอออันนี้น่ากลัวนะเพราะว่าอีกคนหนึ่งเห็นน่ะแล้วเราไม่เห็นเนี่ยมัน มุมหนึ่งมีความอึดอัดนะ
ใช่
คนที่เห็นก็ไม่อยากจะพูดเพราะรู้ว่าเรากลัว
ใช่ ไม่ค่ะเขากลัวเอง
เขาก็กลัวเองด้วย
<chuckles> ใช่เพราะว่าบางทีเขามาหลายรูปแบบค่ะเขาเคยเล่าให้ฟังอย่างงี้
อืม
ใช่ อันนี้ขอนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะที่เขาไม่พูดเพราะว่า
ได้ครับได้ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอะหน้าบ้านเรามันผ่านได้หลายเส้นน่ะค่ะ
ครับ
อีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่เราผ่านเนี่ยเราจะใช้สัญจรอะ มันจะเป็นเส้นที่ผ่านโรงพยาบาลร้าง เคยมีโรงพยาบาลร้างอยู่แห่งหนึ่ง
อืมๆครับ
ที่ ใช้ผ่านเข้าบ้านเป็นประจำอะค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยความที่พอพูดพอทักปุ๊บ คุณผู้ฟังคะมันเป็นเรื่องจริงนะที่เขาบอกว่าห้ามทักอะ
ๆอา
มันเป็นเรื่องจริงเลยค่ะที่พอทักปุ๊บ วันนั้นน่ะก็พูดกันนี่แหละค่ะ
ครับ
ความที่เราเนี่ยเป็นคนอยากรู้แล้วเราเป็นคนชอบเรื่องแนวนี้อะมาตลอด แล้วก็อยากรู้อีกอะค่ะอยากรู้เป็นเหตุเลยตัวเอง
อื ม
เนี่ยโรงบาลร้างอะ
อา
ก็เล่าให้เขาฟังเนาะว่าเนี่ยตอนสมัยที่น้าเคยทำงานอยู่ตรงเนี้ยมันมีคนโดดตึกนู่นนี่นั่นอะไรก็เล่าเล่าไปว่ามีคนเห็นนะตัวเองตัวเองว่าตอนเนี้ยเขายังอยู่ไหมเนี่ย
อะฮะ
เขาพูดมาอยู่บอกว่านู่นไง บนดาดฟ้าอะ
อ้าว
นั่งห้อยขากันเต็มเลย
นู่นไงคือเห็นอีกแล้ว
ใช่เขาเห็นค่ะเขาเห็น
อาๆๆ
เห็นเขาบอกว่าเนี่ยนั่งห้อยขากันเต็มด่านฟ้านู่นแน่
อื้อฮือ
แล้วสักพักหนึ่งขอโทษนะคะเขาบอกเฮ้ย เขาอุทานขึ้นมาเฮ้ยเราก็ตกใจตัวเองเป็นไรเขาบอกว่า
เออ
อุ้ย เขาก็อืมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาเกาะกระจกเลยนะโอ้โห โอ้เรานี่ขนลุกเลยค่ะแล้วมาเกาะกระจกตรงไหนเหรอก็ถามเขาตรงข้างตัวเองนั่งไงโอ้
อืม อ้าว
ค่ะเป็นคนแก่เนี่ยใส่ชุดโรงพยาบาลเลยกระโดดมาเกาะกระจกข้างๆตัวเองเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นก็ยังไม่เชื่อเท่าไร จน เขา จนวันหนึ่งคุณพ่ออะค่ะไปรับราชการอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้ว ตรงบ้านพักตรงบริเวณนั้นน่ะค่ะ มันก็จะมีคนเสียชีวิต
อืม
แกนอนเสีย แกนอนเสียเพื่อนข้าราชการคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แกนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักเลย แล้วก็ประมาณ2-3วันเนี่ยน่ะค่ะถึงมีคนมาพบศพแก
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ ก็ วันนั้นน่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณพ่อได้ย้ายกลับมาสุรินทร์
ครับ
ได้ย้ายกลับมาสุรินทร์ก็พาเขานี่แหละ กับคุณแม่แล้วก็หนูไปขนของกลับ
อืม
ไปช่วยคุณพ่อขนของกลับมาที่บ้าน
ครับ
ทีนี้เขาไม่รู้นะคะว่า แฟนเก่าเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่า คนที่เสียเนี่ยใช้รถมอเตอร์ไซค์อะไร
เออๆๆ
ลักษณะรูปร่างเป็นยังไงกิจวัตรประจำวันยังไงเขาไม่ทราบจริงๆเพราะว่า
คือไม่ได้รู้จักไม่ได้เคยเห็นเป็นการส่วนตัว
ใช่ ใช่ๆถูกต้องค่ะเพราะว่าเราอยู่แต่ทางสุรินทร์เนาะเราไม่รู้จักแกเลยแทบจะว่าไม่รู้จักจริงๆค่ะ
อาๆๆ ครับ ครับ อือฮึ
แล้ววันดีคืนดีคืนนั้นน่ะค่ะก็ไปนอนค้างบ้านพักตรงนั้นแหละ ที่ที่คุณพ่อพักอยู่ทุกวันก่อนที่จะย้ายมานะคะ
ครับ ครับ
เขาอะก็เห็นอีกเหมือนกัน เขาเห็นว่าตอนนั้นประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
เขาเห็นว่า มีผู้ชาย ขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้ๆๆขี่ไปทางเนี้ย
ครับ
เนี่ยได้ยินเสียงเนี่ย
อืมคือบอกลักษณะถูกลักษณะรถบอกถูก
ใช่ค่ะใช่แล้วก็
ครับ
ตรงตามที่ ลักษณะของคุณอาคนที่เสียไปเลย
อ๋อ
คุณพ่อกับแม่อึ้งว่าเฮ้ยรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ตรงนั้นน่ะคุณแม่เคยฝันว่าจะมี
เออ
จะมีเจ้าที่
ครับ
วิญญาณอยู่ตรงมุมนี้มุมนี้ของบริเวณที่พักข้าราชการตรงเวิ้งนั้นน่ะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็พูดได้ถูก ตรงกับที่คุณแม่ฝันเห็น
โอ้โฮแล้วผู้ชายคนนี้มีชีวิตอยู่ยังไงอะกับการเห็นผีอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอย่าพูดถึงถ้าพูดถึงเขาจะเห็นเขาพูดประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อคือถ้าใช้กิจทำกิจวัตรประจำวันไปแล้วก็จะ คือลืมๆไปเลยลืมๆไปเอง
ใช่ใช่ค่ะใช่
อา คือถ้าเมื่อไหร่ที่นึกถึงหรือว่าเอ่ยถึงพูดถึงหรือมีการพูดถึงหรือว่าขับรถผ่านตรงนั้นตรงนี้ที่มัน
แล้วก็สังเกตได้
อาจจะสื่อได้ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮทรมานนะชีวิตแบบนี้ <chuckles> คืออย่างผมเนี่ย
เขาเลย
อย่างผมยัง
จะเป็นคนที่
เออยังรู้สึกว่าถ้ากับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเขาเป็นคนที่
ใช่ค่ะ
เห็นผีเห็นวิญญาณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราไม่กล้าคุยกับเขานะ ในความรู้สึกของผม <chuckles> เออกลัว
แต่เราชอบค่ะ <chuckles> แต่เราชอบเราโรคจิตเราชอบค่ะเราชอบฟัง
กลัวว่าถามแล้วเขาจะเห็น แล้วกลัวว่าเขาจะเห็นแล้วเขาไม่บอกเราอะเออกลัวแบบนี้กลัวแบบนี้
ส่วนใหญ่เขาเห็นเขาไม่บอกค่ะเขาไม่บอก
อาๆๆๆเออ
อืมเขาก็จะทำเป็นแบบไม่เห็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นไปคนเดียวเถอะ <chuckles>
บางทีวันดีคืนดีขับรถไปตามวัดตามปราสาทอะไรก็เห็นนั่นน่ะอยู่ใต้ต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนเขา ไม่กล้าเข้าวัดเอาจริงๆค่ะเขาไม่กล้าเข้าวัด
อืมๆๆอ๋อถ้าเข้าวัดแล้วก็แบบ
เขาไม่ค่อยอยากจะเข้าวัดเลย
สถานที่แบบนั้นไม่ใช่ว่าไม่อยากไปทำบุญแต่ว่า พอเข้าไปสถานที่แบบนั้นแล้วมันรู้สึกว่าเขาก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะเห็นอยู่แน่ๆแต่ว่า
อืม
จุดๆหนึ่งอะ พอมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอะ ความสัมผัสพิเศษที่เขามีอะ
ครับ
มันหายไปเลยอะค่ะ
อ๋อคุณผู้ฟังบอกว่าฟังแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะมี
มีเหตุการณ์หนึ่งที่ ใช่
คุณเก๋หรือเปล่าอ่านชื่อไม่สะดวกเลย คุณเก๋เด็กระยองหรือเปล่าบอกว่าน่ากลัวครับ อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ผมก็กลัวนะนั่ง
ก็
<chuckles> แล้วห้องทำงานเนี่ย
จริงๆค่ะคือ
แหมไม่อยากจะพูดเลยห้องทำงานที่ผมต่อเติมใหม่ในบ้านหลังเนี้ย ห้องทำงานผมอะคือต่อเติม
ค่ะ
จากห้องเดิมที่คุณแม่ยายเคยนอนที่นี่แล้วเสียชีวิตที่นี่ตรงเนี้ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ย <chuckles>
ซึ่งถ้าพูดถึงบ้านเนี่ยบ้านที่อยู่ทุกวันเนี้ย เขาก็เห็นนะ
เหรอครับ
<chuckles> เอาจริงๆก็เห็นเจ้าที่บ้านหลังนี้ก็เห็นค่ะ
อืม ถ้าอย่างงั้น
ซึ่งตอน
ก็คงไม่เป็นไรอะแต่ คือถ้าที่เห็นแล้วมัน หน้าตาเขาปกติไม่ได้ อะไรแบบนั้นน่ะก็เขาก็คงอยู่ได้อะนะผมว่านะ
ค่ะแต่ แต่เขาก็บอกว่าบางทีมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปอะค่ะเหมือนเรา
อืมอืม
แต่ว่าบางทีมันจะอาจจะไม่ชัดเท่าคนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
มันจะมีจุดสังเกตว่าเขาไม่ใช่คนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนประสบการณ์เรื่องที่3ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะ
อา
อันเนี้ยเจอเป็นตาเนื้อเลยเจอเห็นกับตาตัวเองเลยค่ะ
โอ้โฮ
ใช่
นะครับเดี๋ยว สักครู่นะครับก่อนจะไปเรื่องที่3นะครับ พี่ปูบอกว่าลูกสาวพี่เขาก็เป็นคนเห็นแต่พี่จะบอกว่าไม่ต้องบอกก็ได้นะเออเหมือนผมเลยถ้าเห็นไม่ต้องบอก
ค่ะ
<chuckles> รู้สึกว่าหวาดระแวงคนข้างๆถ้ายิ่งแบบคนข้างๆเป็นคนที่ เห็นอะไรแบบนี้อยู่ตลอดนะคือน่ากลัวนะครับ
แต่ตอนนี้สบายใจได้ค่ะคือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว <chuckles>
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วถ้าเป็นไปได้เอาจริงๆถ้าเราไม่พูดเรื่องนั้นเนี่ยผมอยากให้เขามาเล่าในรายการน่ะน่าจะเยอะอะ
ใช่ประสบการณ์เขาเยอะค่ะเขาเยอะมาก
ประสบการณ์ในการเห็นผีเห็นวิญญาณอย่างเงี้ยนะอืม
ตอน ใช่ตอน อย่างตอนที่อาเขาเสีย
ครับ
อาเขาเสียเขาก็ยังเห็น เป็นอาเขาอะมายืนยิ้ม
โอ้
ใส่ชุดข้าราชการมายืนยิ้มอยู่ตรงหน้าเมรุน่ะค่ะ
มายืนยิ้มด้วย
ใช่ค่ะ
อ้อ
เห็นยืนยิ้มอยู่หน้าเมรุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเยอะค่ะเขาเห็นเยอะแต่บางทีเขาอย่างว่าจริงๆค่ะเขาไม่ค่อยจะเล่าบอกถ้าไม่ถาม
อืม
ค่ะ
แหมมีคนบอกว่านอนไม่หลับแน่ๆคืนนี้
แต่เนี่ยก็ชอบถาม
น่าจะนอนไม่หลับ <chuckles>
ก็ชอบถามก็ชอบถามค่ะชอบถามชอบถามนู่นถามนี่
อืมๆ
แต่สุดท้ายแล้วคือมันมีเหตุการณ์หนึ่งจริงๆที่ทำให้เขาไม่เห็นแล้ว แต่ตอนนี้คือไม่ได้คุยกันแล้วก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เขายังเห็นหรือไม่เห็นนะคะแต่ว่าตอนที่ยังอยู่ด้วยกันน่ะมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขา
อาครับ อืม
ไม่เห็นแล้ว ในสัมผัสพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
แต่ไม่ใช่เรื่องที่3ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ